อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนสะแสวงหากันมาก เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชา แคล้วคลาดปลอดภัย รอดตายราวปาฏิหาริย์ และร่ำรวยมาแล้วมากมาย นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่ว และยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆ ยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูง หรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัด จนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล